42 นาทีแล้วนะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวในประเด็นเรื่องของพรรคก้าวไกล แล้วก็รวมถึงกกต.ที่ส่งตัวแทนเข้าร่วมตรวจพยานหลักฐานในคดียุบพรรคโดยนายชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะได้ยื่นพยานเพิ่มอีกหนึ่งปาก เป็นที่ปรึกษากฎหมายกกต.ยืนยันบอกว่าไม่กังวลใจหลังจากที่ศาลเปิดไต่สวนตามที่ขอนะคะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดตรวจพยานหลักฐานของคู่กรณี คดีที่กกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย เพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคและห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคหรือมีส่วนร่วมจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ ภายในกำหนด 10 ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งเนื่องจากมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ โดยการนัดตรวจพยานจะมีตัวแทนของพรรคก้าวไกลและกกต.มาร่วมโดยในวันนี้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมทีมฝ่ายกฎหมายของพรรคเดินทางมายังศาลรัฐธรรมนูญนายชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดให้ตรวจพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องคดีที่กกต.เป็นโจทยื่นฟ้องยุบพรรคก้าวไกล ซึ่งพรรคก้าวไกลได้ยื่นพยานบุคคลทั้งหมด 10 ปาก และวันนี้จะมายื่นบันทึกถ้อยคำเพิ่มอีก1ปาก คือนายสุรพลนิติไกรพจน์ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ทางด้านกฎหมายมหาชน และที่ปรึกษาด้านกฎหมายของกกต.ด้วยโดยบอกว่าวันนี้มั่นใจในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ต่อสู้และไม่ได้กังวลใจ แต่หลังจากยื่นพยานหลักฐานวันนี้แล้ว คาดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดการไต่สวนตามพยานหลักฐานพรรคก้าวไกลได้ร้องขอ